ลิงกังทำปาก เออ โอ้ <laughs> ลิงกังร่วง ลิงกังร่วงแล้ว ลิงกังร่วงไม้แล้ว ลิงกังร่วงไม้แล้ว
ร้อย
ระวังลิงกังหัวแตกนะลูก โอ้โห ลิงกังเก่งจังเลยลิงกังอ่ะ
ลิงกัง นกขึ้น
อันนี้คิงคอง
นี่บาบูน บาบูน
บาบูนตก
บาบูนตก <laughs> ตกนะ
วันตก
เอา ทำไมเป็นงั้น เอา เอา ไปถูกใจเลยลิง เอา เอา
<laughs>
อันนี้ลิงผู้หญิง
ดูหน่อยแม่
เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู ถ่าย เดี๋ยวค่อยดูทีเดียว เดี๋ยวค่อย
ดูหน่อยแม่
อ๋อ ดูดหน่อย
น้ำไตตั้นนั่นไง
มันบอกว่าดู ดู อาตุนนอนด้วยนะ
เออ พี่ตูนชอบแย่ง ไม่เอา ไม่เอา ไม่บ้วน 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 ไม่เอา กลืน
ลึก ลึก อ้าปาก กิน ย่ำ ย่ำ
ไหน อ้าปากดิ อ้าปากดิ ไม่มี หมดแล้ว ดูดกินหมดแล้ว นี่เจ้าคิงคอง อันนี้ชะนี <laughs> ชะนีน้อย ชะนีเค้ก <coughs> หมูกินคนเดียวเลย ไม่แบ่งพ่อเลย
อุ๊ย ไม่มีหลอด
ลิงบาบูนชอบแย่งลิงกังแล้ว แย่งน้องกินแล้ว
เอ้า น้อง
บาบูน เอา กูให้บาบูน
ไหนเครื่องบินมองไม่เห็น ฟ้าครึ้ม
นั่นไง ไม่เห็นเลยวะ ไหนอะ อ๋อ นั่นไงไปแล้ว ไตตั้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้นแบ่งน้องด้วย พี่เค้กแบ่งน้องด้วย เขาเป่าแล้วไม่ต้องเป่า ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนอมลูกอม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 เดี๋ยวน้อง เป่าให้เย็น
เอาข้าวพี่พอ ไม่เผ็ดหรอไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะว่า
ไปกินแม่หนิง ลูกกินหิว
หืม
ลูกกินอยู่
ลูกชิ้น
ครับ
อันนี้อะไรครับ
องุ่นน้ำส้ม
น้ำส้ม
อันนี้ชาเย็นกาแฟ อันนี้โกโก้มะพร้าว
นี่ไข่มุก
ไข่มุก
อีกหน่อยหิวอีก
เอาอะไรลูก
หิวอีกลูก
หิวอะไร หิวลูกชิ้น เดี๋ยวพี่เอามาให้ อร่อยไหม อร่อยไหม
แม่จัง
หืม
อร่อย
อร่อย
เสียงอะไร
อามา ว้าย
พี่เค้กพูดดิพี่เค้ก กินด้วย
กินด้วย
เออ อยากกินอะไรลูกอยากกินอะไรบอกพ่ออยากกินอะไร อยากกินอะไร มามาพ่อถือขวดน้ำให้มา พ่อกินด้วย น้ำพ่อกินด้วย
No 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 ไม่ไม่ไม่
No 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 มา
ระวังตกนะลูกระวังตกระวังตก พี่ตุลดูน้องด้วย
หิวลูกชิ้น
มานั่งกินกับพี่มากินกับพี่เค้กมามานั่งกิน
มานั่งเร็ว
น้ำหนัก
เอาอยู่บนลูกชิ้นเลย
ถามแล้วน้องผมก็อยากครับ
เอาอยู่บ่
น้ำก็บ่เอา
เอาน้ำแล้วมีน้ำอย่างเนี้ย
มะพร้าวโกโก้ชาเย็นน้ำส้ม
เอาโกโก้
ร้อนลูกร้อนร้อน
โกโก้ก็มีนะ
ลูกชิ้นได้แล้วครับ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ข้าวกูจะไปเจ้าซาตาน
ดก
หืม
ตก
ไม่ตกไม่ตก ค่อยๆเดินค่อยๆเดินลูก
ไตตั้นเอาไหมเนี่ย ไม่เอาแล้วเหรอ
ของใบเป็น
โหเพื่อนไตตั้นเต็มเลยนะครับ
เต็มเลยของ
ครับ มีลิงฝาแฝดด้วย
ชิม โกโก้น้ำมะพร้าว
น้ำเปล่าหิวน้ำเปล่า
น้ำมะพร้าว ไม่หิวกินอะไรก็หิวหมด
น้ำเปล่า
กินหน่อยกินหน่อย
ฮะ เดี๋ยวให้น้องกินนะ ดูด้วยกัน เห็นเขายังก็กินหิวหิวหิวอยู่
นี่หมอง เตตัน เขาหมูลายเลยเตตัน เตตัน
นี่น้ำมะพร้าวบน เปลี่ยนกับผม
ได้ไหม
อ้าจ้ะ
ถ้าอย่า
หยิบน้ำให้พี่ตูนหน่อย
ไม่มี
ไม่มี
กล่องจะจัน
ของไตตั้นเหรอ
ยันมันคว่ำหาว่าวางไว้โต๊ะก็ได้
ของอันนี้ของใครลูกอันนี้ของใคร
เด้อ
กล่องอาตุน
วางไว้เจ๋ๆจังเลยพากันเตะ
อันนี้บอกไม่ใช่ของไตตั้นเหรอ
บัดหิวแล้วจังกิน
ไม่มีกล่องจะจัน
ไตตั้นบอกเมื่อกี้ของไตตั้น
เนี่ยวะ เนี่ยวางไว้แถวนี้ก็ได้
บ่แม่นอ่ะเอาวางไว้เตะอันเฮียเสียบ่ได้กิน
ทำไมพูด ทำไมพูดกลับไปกลับมาล่ะลูกนะ
คงไผ่เลย
ต้องกดเลย
นอกจากเขาซื้อเนี่ยจะมี
ต้องกด
เขาบอกกินเขาจะลงเลย เขาเป็นเรื่องนี้เขาอาย
แม่นู่นนี่
อืม
ดูปัน
อ่ะ bye bye ลูก bye bye ที่จบคลิปแล้ว bye bye หน่อยครับ bye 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 bye
จุ๊บจากบาท
จุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บนะส่งจุ๊บ มือด้วยใช้มือด้วยใช้มือด้วย
บาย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 